ดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเฮาทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพารวยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แอดก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาที่วัดปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะเนาะ ก็มาตามโค้งสุดท้ายและท้ายสุดของปู่กระเบื้องเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็ใกล้มื้อใกล้เว็นเข้ามาแล้ว มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 14 แล้ว เหลืออีกอยู่ 2 มื้อค่ะ กะสิหวยออกแล้วเนาะค่ะ กะจะมาตามตัวเลขตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีเฮาทุกๆคนล่ะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่แอดจะพาเข้าไปหาปู่นะคะ ไปกราบนมัสการปู่กระเบื้องแตกเฮานะคะ แต่ก่อนจะเข้าไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องพิมพ์พารวยเนาะค่ะเนาะ และเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้หาคลิปดีๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีเฮาทุกๆคนนำเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาก็ไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ ไปกันเลยนะคะ
นี่
ตัดห้าไปเลย
งวดนี้ห้าเนาะปู่เนาะ คันเลขบ่มาห้านี่
เขาบอกคุณแล้ว
ว่าละ
เพราะมันเริ่มต้นแต่ทีแรกแล้วมันเห็น
บอกโลด
ห้าสูงเลย
ครับ บอกโลด บ่เป็นหยังดอก
ข้อยบ่อยากเว้าหลายปานนั้นนะ ข้อยสิว่า
เว้าเล่น
ข้อยสิคุยนะ สิว่าข้อยสิคุยอีก
ยากอีกนิดติ
ยากอีก ข้อยบอกว่าข้อยเน้นบนก่อน พอแล้วตัว
เอาใส่ละอันมาเบิ่งมาตั้ง
คือเว้ากัน มันเห็นควาย เขาแห่ควาย ข้อยเลยไปแห่เขา
ฝันบ่บัดนี้
อันนี้ฝันได้เลย
โอ้ อันนี้ฝันที่บ่
เออ ฝัน เริ่มต้นบ่
เอาเริ่มต้นตั้งแต่ต่องวดแต่ที่แรกพุ้นล่ะปู่
ฮะ
ตั้งแต่ต่องวดแต่ที่แรกพุ้นเนาะ ต่องวดปู่ให้มา 38 กับ 78 เนาะ แม่นบ่
แม่น 83 นั่นแหละ
8 73 คือ 38
83 83 แล้วก็มา 78 เนี่ย มีเด็กนั่นเนาะ
83 38 เนาะ อันเดียวกันละไป
เออ
ต่องวดผมมาหาปู่ ปู่ให้ 38 83 กับ 78 กับ 378 เนาะปู่เนาะ
แม่น
แล้วก็ให้นิมิตมา 50 แม่นบ่
แม่น นิมิตฝัน
แล้วบัดนี้มาให้ล่างมา 68 กับ 78 ล่าง
แม่น
เนาะปู่เนาะ
แม่น
เลขล่างมีบ่เปลี่ยนแปลงใดๆ แม่นบ่เลขล่าง
บ่เปลี่ยน มีแต่เปลี่ยนแปลงแต่เลขบนเด้อ
เลขบนมีเปลี่ยนแปลง คือเน้นบนแม่นบ่ซุมนี่
งวดนี้สิเน้นบนให้
งวดนี้สิเน้นบนเลย
เออ ล่างบ่เน้นเด้อ
โอ้
แต่ว่าให้มากัน มันได้มากัน แต่ว่าบ่เน้นล่าง
ครับผม
แต่ว่าตัวที่เห็นมันแดง เห็นตัวที่เคยมันสิออก ก็เลยสิบอกนะ
โอ้
ก็เลยสิเน้นทั้งนั้น ว่าหั่นข้อยเน้นล่างมันบ่
ครับ
บัดนี้สิเน้นบน
บัดนี้
ข้อยฝันจังซี่ เลขฝันนั่นฝันเนาะ
ครับ
ข้อยฝันว่าข้อยไปบุญ ไปเขาแห่บุญ มีเด็กน้อยผู้หนึ่งขี่ควาย ขี่ควาย ที่มันค่อยเถิดค่อยหยังนี่
ครับ
แต่ว่าบัดนี้เขาเขียนเลขไว้บัดนี้ เขียนเลขไว้ข้างท้อง ข้างละ ข้างควายไหม ข้างควาย คือ 953 ตัวแดงถึง นี่ละ 953 แดงจึ่งขึ่ง มันสิเป็นคือไข่ ไข่คือนกคาบเลขมานี่ ควายตัวเก่าเท่านี้เขาว่า ควายตัวเก่า อุ้ย ว่าอยากขี่ ขึ้นขี่ก็น่า ว่าซั่นเด็กน้อยว่า
นี่ล่ะบาดนี้ นี่ล่ะ นี่ล่ะ อันควายตัวเก่านี่ล่ะ มันน่าสนใจเนาะปู่เนาะ
ควายตัวเก่านี่ บ่มีผู้อยากขี่ตัวนั้น มึงบ่ขี่หยัง ขี่แล้วบ่มีผู้อยากขี่ว่าซั่นว่า ขี่ก็มีตัวเลขพร้อมเนาะ ก็ 953 นี่ ตัวแดงจึ่งขึ่งนี่
มันอยู่หม่องไหนควายล่ะปู่
อยู่ข้างข้าง ข้างควายนะ
บ่
ข้างข้างมันนี่นะ บ่แม่นใต้ท้องมันเลย ข้างข้างมันเลย
โอ้ นะ อยู่ข้างๆ ก็ยังเขาลงขา เขาสิเอาไปขา เขาเฮ็ดป้ายไว้จังซี่บ่
แม่น ตัวแดงจึ่งขึ่งนั่นล่ะ 953
953 ติ
แม่น ถ้ามันออกก็ออกบ่กลับได้เลข
ครับผม
บ่กลับเลยล่ะเลข คันทงว่าบ่กลับ
มาตัด 95 กับ 53 บ่ปู่
ก็เราสิตัดเอา แล้วแต่สิตัดเอา
โอ้ ตัดคือเก่าล่ะเนาะ
ตัดคือเก่า
จังได๋ค่อยมั่นใจว่ามันสิเป็นเลขบนบัดนี้ ปู่เว้าให้ฟังหน่อยเปียง
มันเล่นบนแล้วมันขึ้นขี่เนาะ มันขึ้นขี่สูงเด้
โอ้ มันขึ้นขี่อยู่เทิงๆ ขึ้นขี่ควายวันต่อไป
แม่น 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 ขึ้นขี่ควาย
แล้วอัน 288 นี่นะมันปู่
288 คือนั่งสมาธิ สองสมาธิแดงขึ้นยิ่งขึ้น ขึ้นขึ้นมาคือกัน
โอ้ เดี๋ยว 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 ไอ้เลข 88 นี่ งวดที่แล้ววังหนึ่งให้ปู่เน้นล่างตัวนี้
บัดนี้บนได้บัด
28 ไอ้ไปให้เลข 88 แต่ว่าหังเริ่มซื้อ 82 นี่แล้ว
แม่น
งวดวังหนึ่ง
เออ เนาะ บัดนี้มา 288 ได้บัด
โอ้ งวดนี้เป็น 288 ติ
มันขึ้นอยู่สูง ก็เลยค่อยว่าเป็นเลขบน ถ้าเลขล่างมันก็ได้แต่พุ่นเลข 6 แต่พุ่นเลข
เลขล่างได้ตั้งแต่ 68 78 มันบ่ปู่
แม่น แม่น
แต่ว่าเลขวิ่ง งวดนี้นี่
5
มั่นใจ 5 เลย
แม่น 5 ล่าง 6
งวด ล่าง 6 บ่
แม่น
โอ้ งวดก่อนนี่ปู่มั่นใจ 88 บนล่างเลยเนาะ
แม่น แม่น
เออ แต่ว่างวดนี้ให้วิ่งนี่ 5 บนบ่
แม่น แม่น 5 บน
5 บน ผมเขียนกันซั่น 5 บนเนาะ
5 บนเลย
บน ล่างนี่เป็นปู่
ล่าง 6
ล่าง 6 เนาะ เอา บ่เป็นตามานำกันบ่ 5 กับ 6 นี่
บ่ บ่ บ่มาบ่มานำกัน
บ่ คนละอันอยู่บ่ปู่
คนละอันบ่มา
ตอนวันนี้ปู่ฝันว่าจังได๋ก็ได้ 38 กับ 78 ก็
เอา มันเกิดนิมิตขึ้นมานี่
โอ้ เป็นเลขนิมิตเนาะ
แม่น เลขฝันมีแต่ 50 เท่านั้นเด้ เลขฝัน
เลขฝันมี 50
เออ 500 เงินไป
โอ้ เงินแบ 500 นั่น เห็นบ่ ลืมตอน
มันก็ออก 00 นี่เลขลาว
ครับ
บอก 95 ก็มื้อนั้นก็ออกเลขลาวเด้อ เขาเจ้าโทรมาเอาอยู่เด้ เลขลาวก็ได้ ออกเร็วเล่าตลอดว่า เจ้าเลขสองคู่นี่ล่ะสองคู่นี่ เลขบน พวกคู่เล็กคู่หนึ่งมันสิออก
ครับ
คือเน้นบนเด้งวดนี้
ครับ
ล่างบ่เน้นมันบ่มาย้ำเด้
ครับ
แต่ว่าเลขถึง53ย้ำตั้งสามทีสี่เที่ยแม่นไหม
53เนี่ย
แม่นก็สิเน้น
โอ้ตัดให้เขาเจ้าลดออกไปเนาะ ตัดลดเนาะปูเนาะ
ถึงที่สามขึ้นสี่ขึ้นเนาะ
ฮะ53
แม่น
นี่เนาะเอาตัวเน้นลดเนาะ
แม่นตัวเน้นเนี่ย
กับ95เนาะปูเนาะ
แล้วแต่ที่เอามาหันบ่ได้เน้นให้
เขียนไว้เออแต่ว่าเน้น53เนาะปูเนาะ
แม่น53บ่ต้องกลับเลยล่ะเลขบ่ให้กลับ
35 53
คันมันกลับมาว่าข่อยคือเก่าน่ะเลข
ไปทางใดพอจะ53 35ตัวนี้เนาะ
บ่ให้กลับเลย ซื้อได้ก็ได้คันผู้ที่ซื้อบ่ได้ก็ข่อยบอกว่าหาซื้อมันได้เด้อข่อยว่า
ครับ
ข่อยบอกแต่หนนเขาเจ้าซื้อจนไปแห้งเลยทั้ง
ล่าง68กับ78ปูมักตัวใดหลายบัดน่ะ
ฮะ
68กับ78นี่มักตัวใดหลาย
มัก68นี่เนาะ
มัก68ที่วงไว้บ่แม่นผู้ซื้อเขาเจ้าก็สิผู้หยิบลอตเตอรี่เขาเจ้าก็สิได้ รู้จักว่าเน้นตัวใดนะปู
มัน
นี่เนาะ
แต่ว่าผมก็บ่ให้ บ่เน้นคักเลยแต่ว่าให้มักซื่อๆเด้
โอ้
แต่ว่าเน้นบนงวดนี้ว่า
ครับ
บน
วันนี้เน้นบน
แม่นบ่ต้องลงล่างบนอย่างเดียว
อัน38 78นี่เฮาสิเป็นบนหรือเป็นล่าง
ฮะ
38กับ78นี่สิเป็นบนหรือเป็นล่างเพราะว่าปูมาตอนนั้นปูบอกแล้วปูบอกว่ายังบ่มั่นใจว่าสิเป็นบนเป็นล่าง
เป็นข้างล่างพุ่นล่ะ
อัน38กับ78นี่น่าสิเป็นไปได้ก็คือน่าสิเป็นล่างเนาะปูเนาะ
แม่นแม่นเป็นล่าง
เลขติด8น่าสิเป็นล่าง
เออเป็นล่าง
เพราะว่าปูให้มามีแต่นี่38 78มา378หมู่นี่
เป็นล่าง
68 78หมู่นี่ติด8ให้ว่าปูคิดว่าสิเป็นล่าง
เป็นล่าง
นั่น เห็นบ่
เป็นล่าง บนคือข่อยตั้งให้ได้หานี่ตั้งไว้ให้ได้นี่ ผู้ใดมักก็หาจัดเอานี่หา
บนเนี่ย
แม่น
สิไปหาตัวใดใส่ ก็ว่ากันไปเฮ้อเอามาผสมกันได้นี่บ่เฮ้อ
เออนี่
เฮ้อสิเป็นรางวัลที่หนึ่งซะนี่ปู953288นี่ซะ
จักแล้วมันบ่
ออกมาเบิดสุดโตซะ
ออกคุณตัวก็ได้ แต่ว่าข่อยมั่นใจทั้งสองคู่นี่นะคือว่าออกแค่มันก็ไม่เลข
ครับ
เลขบน ความเห็นตัวแดงคือกันเด้
ครับ
นั่งสมาธิมันขึ้นมาพร้อมกันขึ้น53ปุ๊บมันขึ้น288พร้อม นี่ ขึ้น53ปุ๊บมันเฮ็ดขึ้นมาเลขสองตัว
ครับ
ตอนก่อนที่ฝันได้เห็นข้วยน้ำมาแล้วมานอนอีกนะ
ครับ
สองสามมื้อก็มาเห็นตัวเก่า53ก็ ตัว288นี่มันบ่เห็นดู
ครับ
เห็น53นี่เห็นสามสี่เที่ย เป็นซั่น
ผมก็เลยมั่นใจว่า53นี่น่าสิมาบนแท้
บนแท้นะ มันบ่ออกข้างล่างวะเสียไปนี่
แม่นอยู่ดอก ปู่คันให้บนก็คือบน
เออ
คันให้ล่างก็คือล่าง แม่น แม่นอยู่ดอก แม่นอยู่ดอก
เออ
ว่าพูดว่าตั้งแต่มาติดตามเลขปู่เป็นซั่น
เออ
คันว่าบนบ่มีล่าง
บ่มี
คันมีล่างบ่มาบน
บ่มาบน
คันว่าบ่มาคือบ่มา
บ่มาเลยนะ มันเป็นจั่งซั้น ว่ามันก็คักเพิ่นเนาะ เลข 88 มันคาบมาให้ข่อยก็ว่ามันสิ มันเคยออกนำก้นข่อยเด้ เลข 88 เด้อ
บ่ ตอนสัมภาษณ์กันนั่นอยู่ที่ปู่ ตอนสัมภาษณ์เฮาก็ว่า 8 สองตัว
เออ
บ่เป็น 82 บ่ เฮายังว่าอยู่
เขาเจ้าก็จำ เขาเจ้าก็จำเอาอยู่เด้อ
เออ
มันเขาเจ้า
ผู้ถืกก็ถืกอยู่เนาะ
ถืกหลายอยู่ เขาเจ้า
ถือว่าแม่นนี่นี่ ให้ 88 เนาะ
เออ แม่น
8 สองตัวเนาะปู่
เขาเจ้าใช้ฮอดเลขวิ่งพุ่น เขาเจ้าโทรมาเอาข่อยมื้อนี้
บ่
เออ มันถืกหน่อยเด้คนน่ะ <laughs> ถ้าภาคใต้เขาเจ้าก็ถืกเนาะ วางได้หันมาหัน เพิ่นก็เว้าคักโพดว่าหันบน บนเป็นบนล่างบนล่าง ซั่น เขาเจ้าก็เลยนั่งตัว
เทื่อนเอาตัวติ
เออ นั่นแหละ อันนี้เขาก็ว่าเป็นบนนี่ สองคู่เด้อ เป็นบนเด้อ
สอง
หมู่เจ้าก็ตัด 28 นำนี่เด้อ
โอ้ 28 นี่ติ
แม่น อย่าสิไปเอาแต่ 88 เด้อ ตัด 28 นำอีกคือเก่า แต่ว่าออกบ่กลับเนี่ย มันบ่ออก 82 คือหันเด้ ถ้ามันออกเลขบนนี่
ครับ
มันต้องออก 28 เด้ ต้องเฮ็ด ต้องบอกเขาเจ้าของซั่นนำ
28 ติ
แม่น 28 88 มันสิ คันมันสิ
เพราะว่า 82 มันออกแล้ว
ออก 28 ก็ได้เด้ มันออกตัวเก่าก็ได้เด้ คือเลขกัน
ครับ
นั่นน่ะ 35 เออ 38 83 อ่ะ มันออกตัวเก่าได้เด้
บ่แน่แล้ว 288 ว่าซั่น
มันออก 83 แล้วมันออก 38 เป็นบ่
ครับ
นั่นน่ะ
มันสลับกันเนาะปู่เนาะ
ระหว่างสองคู่นี่ข่อยวันออกคู่ออกต้องออกมันจะไป
ระหว่าง 288 กับ 935 นี่
แม่น
เลขที่สับอยู่ในนี่เนาะปู่
เออ แม่น แม่น ออกตัวนี้แท้ เพราะว่าข่อยเห็นดู คันข่อยเห็นดูก็มั่นใจโลด คันข่อยเห็นทีเดียวข่อยบ่มั่นใจเลย
หลับตาลงเห็นแต่เลข 53 อยู่นี่ติ
53 แล้ว มื้อใดก็เห็นแต่ 53 53 เนาะ โอ้ย มันก็ดูแท้
<laughs> มันบ่ขี้คร้านมาวันนี้ติ
เออ มันหันมาสิ นั่นเป็นซั่น ก็เลยนั่น คันผู้ใดว่าซื้อบ่ได้ก็ซื้อ 28 88 ตัว คันหาซื้อเอา
เมื่อใดล่ะช่างปูนสิลงมือน่ะ ช่างปูกระเบื้องสิลงมือเมื่อใดล่ะปู่
มื้อช่างข่อยนี่แล้ว
นั่นล่ะ ก็จะว่าช่างปูละเว้าอยู่นี่ก็ได้
เดี๋ยวนี้พักก่อน เดี๋ยวนี้มัน
ว่า
มันจะเอามามื้อนี้
ว่า โอ้ ปูนเขาก็มามื้อนี้เนาะ
แม่น มันก็มา
ก็ได้ปูนมาหลายสอบเติบอยู่ เอฟซีเพิ่นมาซอยเหลือก็ได้ ได้กระเบื้องจักกล่องละปู่ เป็นตาพอบ่
กระเบื้องหั้นพอแล้ว ขาดอยู่ เดี๋ยวนี้ได้ประมาณ 100 กล่อง
โอ้ เดี๋ยวนี้น่ะ
แม่น
ฮอด 100 อยู่บ่เดี๋ยวนี้ เหลียวไปคือแย่อยู่
ได้แล้ว
บ่
จกของข่อยใส่นำเนาะ
บ่
<laughs> เดี๋ยวมันนะ จกข่อยใส่นำ
มาค่อยเฮ็ดไป
ยังอีกอยู่ประมาณ 50 60 กล่อง
ครับ
ปูนขาดปูนนี่แล้ววะ บ่พอดอกปูน
ขาดปูนเนาะ โอ้ ขาดปูนปูกระเบื้องเนาะ ปูเนาะ
มาเลย 4 คิว
เห็นบ่ ขาดปูนปูกระเบื้อง บ่อึดดอก เอฟซีถืกเลขงวดนี้อีก 2 มื้อนี่ก็ห้วย
เมื่อข่อยว่าสิออกอีหลีเนาะเลขข่อย เบิ่งเด้อ ควายมันก็บังเอิญเด้ เขาก็ไปแฮมเขาเด้
ครับ
ไปแฮมเขาเพื่อกันเด้
บ่
ไปมีคนหลายไปแห่น่ะ
บ่
อันนี้น้อยแรงไปขึ้นขี่ควายตัวเก่ามาให้หมู่เบิ่ง มีผู้อยากขี่แท้ว่าซั่น ขี่ควายตัวเก่าก็น่าว่าซั่น ป้ายขึ้นก็เราเห็นเลขเนาะ เลขมันก็แดงจึ่งครึ่งอยู่ข้างมัน ควายเจ้าเห็นบ่ข้างมันเป็นจังซี่ข้าง ครับ มันเขียนยาวจังซี่เลยเด้ 953 เลยเด้
953 เลยบ่ติปู่
แม่น อันนี้ 953 เลย
ฮะ ถือมันลงไปทนตัวยืมปากกาสีน้ำเงินนะ ผู้ใดมีบัดนี้มาวงไว้บ่ให้มันนั่นเนาะ
คือหันมันก็พันคักคือกันเนาะ พันเป็นปัญหาก็สำคัญอยู่เด้
โอ้ย อัน 88 อะนะ 82 ซื้อบ่ถืกนี่นะ เป็นตาเสียดายแท้เดะเดี๋ยวนี้ ของแปดสองโตเนาะ เฮ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ แม่นบ่ปู่ ซื้อแต่ 88 แหม 82 บ่เอาแหม 88 มันก็บ่ได้กลับอยู่แล้ว แม่นบ่ล่ะ แทนที่ก็สิมาเติม 82 ในอย่างน้อยก็บ่เติม โอ้ย อุกอั่งแท้เดะ จะเป็นจั่งใด ขี้ร้ายแท้ ซื้อเลขซื้อเบอร์นี่ว่าซั่นดอกว่า
ก็เลขลาวก็บอกถืกตลอดเด้ บอกเลข
เลขลาวน่ะ
แม่น ให้หลายตัวดอก เลขบนข่อยฟันเลขบนงวดนี้
ครับ
เน้นทั้งเลขบนเด้อ เลขล่างข่อยบ่เน้น แต่ว่ามีมาอยู่
ครับ
แต่ว่าข่อยบ่เน้น ข่อยเน้นบน เลขบน
ครับ
เลขควายน่ะไปข่อยเน้น
เลขควายเนาะ
แม่น เลขควายนี่
เลขควายเลข 953 นี่
แม่น 953 มันเห็นดู
ครับ
สามสี่คืนเลื่อนกัน แต่เขามันแม่นนี่ มันมาหลายเที่ยนะ
เอาสั่นตัวเนาะปู่เนาะ
เออ เออ เอา
ก็ได้แนวทางแล้วล่ะบัดนี้ก็ เอาสั่นตัว เอาเรียบร้อย ครับ
ดีค่ะปู่
ค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีค่ะ ก็อย่างที่ปู่เพิ่นเน้นให้แล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็เน้น 935 หรือ 953 เนาะค่ะเนาะ ที่ไปขี่ควายนะคะเนาะ ค่ะ กับที่แอดได้ถ่ายทำลงไปอะค่ะ มันก็ตั้งแต่ต่องวดมานะคะ แอดก็เขียนลงไปใน ให้เห็นเบิดทุกโตเนาะค่ะ แต่ที่ปู่เพิ่นเน้นๆ ก็ 953 อะค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ใส่ดุลพินิจ ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำเนาะค่ะเนาะ ก็ใส่สติในการลงทุนนะคะ เพราะว่า การลงทุนทุกอย่างมันก็มีความเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ มีถืกมีผิดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ คนหมุนอยู่บางกอก คนบอกอยู่ภาคอีสานเนาะค่ะเนาะ ผิดถืกกะอย่าว่ากันเนาะค่ะ หรือว่ามักบ่มักจั่งใดกะปล่อยผ่านได้เด้อค่ะเด้อ แอดมีหน้าที่นำเสนอนะคะ ข้อมูลข่าวสารหรือว่าแนวทางกะ ตัวนั้นก็อยู่ที่ดุลพินิจของพ่อแม่พี่น้อง FC เฮานะคะ ว่าจะเอาไปพิจารณาแบบใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพ่อแม่พี่น้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องพิมพ์พารวยเนาะค่ะเนาะ กับเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้หาคลิปมาให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาได้รับชมรับฟังต่อๆ ไปนำเด้อค่ะ กับขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาชมหรือว่ามาฟังในคลิปนี้นะคะ หรือว่าคลิปที่ผ่านๆ มาของแอดนะคะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ แอดก็ได้มีกำลังใจได้หาคลิปใหม่ๆ มาให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮานะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ